สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็พบกับช่องกินแซ่บแบบสาวนาคือเก่าคือเดิมเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้สาวนาพาพี่พาน้องได้หยังมาสู่กันกินเนาะบัดนี้ยามบ่ายพี่น้องเอ้ย เหลียวมาให้แต่ถ้วยเติงเลิงอยู่บัดนี้ งัวน้อยเกลือกตมพี่น้องเบิ่งมาเบิ่งขี้ตมพี่น้องเบิ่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 งซอยสาวนานะจ้าพี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินน้ำกันเด้อหนึ่งเขาฮ้อนๆมาซด งัวน้อยเกียกตมน้ำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้ตมคักตมแน่เด้อมื้อนี้ฮ้อนหลายสิลงตมกันเด้อ ฮ้อนหลายสิเกียกตมก้อนมื้อนี้พี่น้อง คมๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อผักกะสิมีผักสลัดคอสกับกบบักแตงเนาะพี่น้องมีหัวหอมแดงเนาะมีถั่วจ้าแล้วก็มีผัก หอมผักหอมเป๋เนาะพี่น้องมามาซิมกันเบิ่งดูบาดนี่ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆอีหลีเด้อพี่น้องว่าหั่นหนึ่งของก็ฮ้อนๆเหนียวๆมันสิยองมือสาวหน้าอีกแล้วเด้อบาดนี่ มาจ้ามาบาดนี้ ฮ้อนมึงฮ้อนดีนะ นอนเกียกตมมึงซะเลยพี่น้อง ซดก่อน กินน้ำกันจ้า แซ่บ พี่น้อง คำเขาบุยยักบาทก่อน มันสิได้ซดเอามันสิแซ่บ ถั่วกับบ่หั่นได้เลยเนี่ย แซ่บ พี่อ่ะพี่น้องขมๆใส่ดีอีก แซ่บหาแซ่บว่ามื้อนี้ พี่น้อง โอ้ มื้อนี้เนาะ วันวาเลนไทน์เด้อจ้ะ อืม มื้อนี้สาวนาก็ขอแสดงความรักกับทุกคนนะคะ พี่น้องขอมอบความสุขนี่โดยการผ่านการกินเนาะพี่น้องเนาะ ให้ได้พี่ให้น้องมีความสุขในการกินอาหารหรือว่าในการชมเพลิดเพลินความสนุกสนานเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเกิดว่าจังใดกะ ชอบคลิปนี้นะพี่น้อง ได้รับความสุขนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สาวนาด้วยนะจ้า ไปต่อเลยจ้ะพี่น้อง เหยียกต้มต่อ คำนี้จุๆมอบความสุขให้กับพี่น้องวันวาเลนไทน์ด้วยจ้า สู้เทื่อละต้มแห้งงบเงอเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นยังไงบ้านนี่ กินเข่าดังหินเลยผักหอมพี่น้อง โอ้ย สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องกับพาพี่พาน้อง หนึ่งขอนฮ้อนพายของเขาหน่อยมากินกับงัวน้อยเกือกต้มเด้อพี่น้องเด้อ ฮ้อนฮ้อนหลายเลยจะ อยากนอนเกียกต้มจักหน่อยนะบ่แม่นหยังดอกมันคือโพดแต่สะดอก อืม กะแซ่บพี่น้อง สาวหน้ากะถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนาะถูกใจพี่พี่น้องๆมอบความรักความอ่าที่ดีความเปิดเผยให้พี่น้องในวันวาเลนไทน์เด้อจ้ากะจังไดกะในสิ่งที่สาวหน้าเฮ็ดมื้อนี้เนาะมอบให้พี่น้องมื้อนี้กะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะไม่ใช่ว่ารักแต่วัยรุ่นนะจ๊ะพี่น้องผู้เฒ่าผู้หนุ่มผู้แก่ก็รักคือกันเด้อ ให้ความรักกันได้ทุกอย่างความรักมีหลายรูปแบบเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็อย่าลืมนะคะถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สาวนาด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ปิดแต่แม่
ภารกิจมาใหม่อยู่ใส่ล่ะ หายไปแล้วโอ้ให้ปิดแม่ไปเลยล่ะ ลูกตื่นเรา